ปาดเขาเจ้าเขียวอีกแล้วเว้ยเนาะ โอ้
งามอยู่หน้าปัง
เออ เขียวอีกล่ะ เดือนใดสิได้เกี่ยวหัน อีก อ่ะ
อีก
พฤศจิกะ
ก่อนพฤษภาจ้ะ
ก่อนพฤษภาโอ้
ดอกไอ้เขา3 เดือน
อันของป่านั่นสิได้เกี่ยวกะอันเดือนนี้เด้อเนาะปลายโอ้ปลายเมษาเฮาไปเกี่ยวเขาบ้านป่าเด้ออยู่ไร่ปันสุข
ปลายเมษา จ้ะไป
ฟาร์มปันสุข
บ่เอารถเกี่ยวบ่ครับ
บ่ค่ะ
อันเขาลงเพิ่นลงแขกเพิ่นเฮ็ดแบบ
แขกคน
ออร์แกนิกเด้พี่วุฒิอัน ไอ
โนสารเคมีเลย
เออโนสารเคมีฟาร์มปะติงเฮ็ดดีแฮงเดี๋ยวสิพาพี่วุฒิไปนำม่วนม่วนมีควายพร้อมสองตัว
เพิ่นว่าหันหลานโทรมาบุกโทรมาว่าคนมาทานกล้วยให้ตัวหนึง
โอ้ท่านอีกและบ่
อืม
สิมาทานกล้วยให้ตัวหนึงว่าจะตนสารมัน
เออ
บัดนี้ก็เลยว่าบ่ได้เอาเงินให้เพิ่นนำ
อืม
อย่าเอามาซื้อๆเพิ่นบ่เอาก็อย่าเอาให้เพิ่นโลดผู้เฒ่าผู้แก่
โอ
เขาเจ้าเลี้ยงบ่ไหวเอามาทานว่าเห็นเฮาเลี้ยงดี
้ โอ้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 เขาโอ้ยดีตัวละเขาก็มาทานเขาบ่ไปฆ่า
สิเป็นสวนสัตว์บ่อย่า
ไปเป็นสวนสัตว์นะ
ไก่สิเป็นสวนสัตว์ละไก่ก็มีเด้อไก่สวยงามไก่สวยงามตัวละหมื่นกว่าพุ่นเด้วุฒ
บ่มีงูสิงติ
บ่เดี๋ยวเอ่ยสิเอาไปปล่อยอยู่ในหัวตัว โอ้ยในหัวบักกล้วยในหัวบักกล้วย อันไก่ก็มีเป็ดก็มีอยู่ในหัน
หมูมีไป
ยัง หมูยัง เพิ่นคอยแบบว่าตอน
เลี้ยงอ่ะ
หมูครับ
หมู
บ่เลี้ยง
เอ้า
อืม
คือบ่เลี้ยง
เหม็นขี้
ตัวมันไถนาดี
มันเบิ่งยากนำนะมัน
มันเบิ่งยากล่ะ
อันแบบว่าเพิ่นเบิ่งหลายอย่างเด้เพิ่นเฮ็ดข้าว
คนเดียว
อันนั้นเด้ข้าวปลอดสารพิษ ข้าวปลอดสารพิษ วันนี้เราจะไปไหนกันคะพี่บุตร
วันนี้เราจะไป
ไปลำ
ลำที่บุรีรัมย์
ที่บุรีรัมย์นะคะ อำเภอลำปลายมาศ บ้านหนองม่วงน้อยตำบล
บ้านหนองม่วงน้อย
ทะเมนชัยอำเภอลำปลายมาศนะคะ
ตำบลทะเมนชัย ใกล้ๆบ้านแม่สุวรรณ
จังหวัดบุรีรัมย์ใกล้ๆบ้านแม่ยังก่อน
แม่สุวรรณปากคม
บ่โอ
ทะเมนชัยลำทะเมนชัย
้ แม่คู่หมอลำเนาะ อันนี้คือสะพานอะไรคะพี่
สะพานข้ามแม่น้ำชีครับ
มันมีชื่อปะ
บ่ครับบ่มี
บ่มีชื่อ เสียงกับบ่มี <laughs> ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่แยก แยกเชียงขวัญ จะไปถ้าไปใส่หรือหัวละบอกแม่
ตรงครับ
หมอนี่ <laughs> ข้าแต่ ตรงโอเค รถสว่าง
บ่ได้มาโดนแล้วเส้นนี้
แม่นบ่
แต่กี้น้ำท่วมถนนบัดนี้ช่วง
ท่วมไปเลยบ่
ปีน้ำท่วม
โอ้ปีน้ำท่วมปีใดฮึ54โอ้บ่แม่น ปีใดวะปีท่วมแห้งๆเบิดประเทศนั่นบ่
ปีท่วมอุบลนั่นนะ
โอ้ปีท่วมคนก็บางนี้บาง2 ปีผ่านมา
แม่นครับ
โอ้แถวนี้ก็ท่วมบ่ติ
ท่วม
มันเป็นทางห้องน้ำเนาะ
ก็ล้นเอ่ยออกจากที่ ก็ท่วม
เออ เออแม่น้ำซีมันก็ท่วมคือว่าล่ะมันตอนที่มันท่วมเนี่ยมันสิท่วมร้อยเอ็ดก่อนเพราะว่ามันสิไหลลงไปอุบล น้ำมันผ่านมามันก็ต้องท่วมร้อยเอ็ดก่อนปีนั้น
ในเมืองร้อยเอ็ดนี่ท่วมสูงเพียงแอว
อาดท่วมเพียงเอว เมืองอุบลยังเพียงข้อท่วมเข้ามา
เพียงหลังคา
เพียงหลังคาเออเพียงหลังคาจักสิว่าส่ำใดคักหลายตะลุตนซาดเด้อปีนั้น
<laughs> เพียง